งหวะกระแทกซ้ายและขวาเติมเต็มครับพรสวรรค์ย้ำแล้วก็เน้นแล้วครับยกสี่ที่ผ่านมาครับ
เริ่มมาถึงยกนี้ยกที่ห้าครับขอบคุณคนในติตันติมนตรีจากสยามสปอร์ตอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดยาดมตราโป๊ยเซียนพิมพ์เสนน้ำตราโป๊ยเซียนน้ำมันเครื่องเผาซ่าบริษัทห้างขายยาใบห่อจำกัดยาดิสดวงทวารตราใบห่อคุณอนันต์เดชอนันตชาติครับจากโยโกริเวอร์แควรีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีบริษัทแอคคอร์ดพรีเวลอิเล็กทริกหนึ่งเก้าเก้าเก้าจำกัดผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเวลและพัดลมพรีเวลตลอดจนน้ำมันเครื่องสเตทอัลตร้าโฟร์ทีใหม่และคุณประสานบุญประสานดิลกจากครัวแสวงซีฟู้ดครับชายทะเลบางขุนเทียนแสงบริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดโทนาฟเย็นเตรกและคุณมานพพริยะเลิศศักดิ์จากร้านหูฉลามหัวเส้งหงเยาวราชครับ
ครับมายกที่ห้าครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับกำหนดคู่นี้นี่แปดยกนะครับพรสวรรค์ได้อุ่นเครื่องครับก่อนที่จะกลับไปไล่ล่าตำแหน่งแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งแม้แต่ว่าไฟนี้ถือว่างานหนักนะครับจังหวะก้มต่ำของโรดิเกสนี่พรสวรรค์เองยังแก้ไม่ตกครับกรรมการเตือนแหมครั้งนี้นี่เตือนอย่างจริงจังเลยนะครับ
อ่า ถ้าอีกหนึ่งครั้งตัดแต้มแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
กรรมการอำนาจสายฉลาดเตือนแล้วนะครับ เพราะว่าแกย่อตัวต่ำจริงๆครับ จังหวะเพลียงพล้ำจังหวะจะโดนไล่ถลุงนี่แกฉลาดครับ เอาละครับพรสวรรค์ต้องแม่นต้องละเอียด แล้วก็ต้องออกแบบมีคุณภาพนะครับต้องระวังหมัดครอสหมัดขว้างด้วยครับ เข้ามุมสามเหลี่ยมแล้วพลิกตัวออกไปครับทางด้านของไมเคิล
เป็นมวยที่ฉลาดแล้วก็รวดเร็วใช้ได้เลยครับแต่ว่าโดนลำตัวเลยไม่ค่อยดีครับดูจังหวะนี้พุ่งลงมาอีกแล้ว
แกนี่เป็นไก่ไก่ชนไปแล้วครับคุณสุรเดชครับ
ครับ
ต่อยยากครับจังหวะแบบนี้นี่แหม่ทางโรดิเกสแกก้มจนไม่มีมุมให้ต่อยเลย
ถ้าเป็นไก่ก็ซุกปีกแอบใต้ปีกอยู่ใต้ปีกอย่างเดียวครับ
อืม
เอาละครับเอาละครับขวาเน้นๆครับพรสวรรค์พยายามจะต่อยลำตัวให้กาดเปิดลงมาครับ เอาอยู่หรือเปล่าครับหนึ่งสองสามมาเป็นชุด หน้าสิวหน้าขวานห้าสิบห้าสิบนี่แกฉลาดครับดูครับ เอาสีข้างเข้าย่อตัวให้ต่ำลงครับนี่ครับแล้วก็จิ้มหนึ่งสอง
ป้อง ป้องกันตัวดีมากครับทางโรดิเกสนี่แม่เอาครับจังหวะสวนก็น่ากลัวครับแม่ไฟนี้นี่เจองานยากเลยครับทางพรสวรรค์ เอาครับต้องเบรกครับก้มต่ำแบบนี้
อึดอัดเหมือนกันนะครับทั้งพรสวรรค์ทั้งอาจารย์อำนาจสายฉลาด
ครับ
ต่อยยากครับมวยแบบนี้นี่
ดูครับ แกย่อเข่าเลยครับ น้องๆวัดเขมาเริ่มมีอารมณ์ร่วมครับอย่างนี้โดนตัดคะแนนแล้วครับอย่างนี้ครับ
อาครับจนได้ครับ
นี่ครับเตือนเป็นทางการไปแล้วนะครับ นี่ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งยังงงๆอยู่ครับ
ครับปลายยกพอดีครับ มาต่อครับว่ากันต่อโอ้โรดิเกสออกฮุกขวาตอนนี้เข้าเต็มๆเหมือนกันครับพรสวรรค์ต้องระวังบวกหมัดแรกแล้ว
โอ้
บวกแรกกันแหม่ปลายยกพอดีครับ
โห นะครับ ศึกยอดมวยโลกกระทิงแดง ดับเบิลยู บี เอ พี เอ บี เอ ต้านภัยยาเสพติดครับ Galaxy Boxing Promotion โดยคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ ร่วมกับทางด้านโรงเรียนวัดเขมาภิรตารามที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ช่องเก้าบนเดินนายครับ
ครับผมการอุ่นเครื่องของพรสวรรค์กระทิงแดงยิมกับอดีตแชมป์โลกในรุ่นมิเนียมเวท ดับเบิลยู บี เอ ครับไฟนี้นี่เจอกับไมเคิลโรดิเกวซครับนักมวยฟิลิปปินส์ ก็ต้องบอกว่าเป็นงานยากงานเหนื่อยนะครับเพราะว่านักมวยฟิลิปปินส์รายนี้นี่แท็กติกแกเยอะครับการก้มตัวการป้องกันตัวอะไรนี่ถือว่าแม่พรสวรรค์นี่มีจุดที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยทีเดียวนี่ครับจังหวะหันหลังแบบนี้เนี่ยต่อยไม่ได้ครับต่อยก็ผิดกติกา
อ่า แกไม่ทราบว่า เคยดูไก่ชนหรือเปล่าครับ แล้วกติกาของมวยสากลอาชีพนั้นเขาไม่ให้หมุนอย่างนี้อยู่แล้วครับคุณสุเดชครับ
ใช่ครับต่อยด้านหลังก็ไม่ได้ครับฟาว
อ่าถือว่าทำผิดกติกาอยู่แล้วแกคงจะ แกล้งไม่รู้หรือเปล่านี่ครับจังหวะต้นๆนี้ต้องระวังครับจังหวะพอสับมือชกนี่แกสวนแรงๆครับต้องระวังนะครับ
ครับผม
อาจจะเป็นกลลวงได้ พรสวรรค์นั้นปัจจุบันเป็นรองอันดับสามของ ดับเบิลยู บี เอ หรือว่าสมาคมมวยโลกแหละครับ
ครับผมก็มีโอกาสครับที่จะกลับไปชิงแชมป์โลกอีกครั้งนะครับก็อยู่ที่ฟอร์มไฟนี้แล้วก็อยู่ที่ option นะครับที่ทาง Galaxy Boxing Promotion ถืออยู่กับแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นนะครับว่าอาจะส่งใครขึ้นชิงครับจะเป็นพรสวรรค์หรือว่าจะเป็นขวัญไทย ก็อยู่ที่การตัดสินใจครับของทางคุณแชร์แมนนวัฒน์เหล่าสุนวัฒน์
ก็นาทีนี้ต้องบอกว่ายี่ห้อของ Galaxy Boxing Promotion โดยคุณนิวัฒน์นั้นยังเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคูณสวัสดิ์วันที่ห้ามิถุนายนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วเดี๋ยวมาดูธีรชัยกระทิงแดงยิงครับเป็นดาวรุ่งมวยน้ำหนักเยอะๆที่น่าติดตามครับโอกาสที่จะเขย่าบัลลังก์โลกนั้นมีสูงมากนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นยังมีเด่นเก้าแสนมีขวัญไทย แล้วก็ดาวรุ่งอีกหลายๆคนครับกำลังสร้างสรรค์ขึ้นมา คุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ก็สร้างเขาทรายเขาคอชนะสงครามครับ มาประดับวงการมวยโลกบ้านเรานั้นเยอะเลยนะครับ
เอาละครับดูช่วงปลายยกสุดท้ายครับ คู่นี้นี่กำหนดกันแปดยกครับ ถือว่าได้ยืนระยะยาวๆเลยครับทางพรสวรรค์
วันนี้ต้องขอบคุณช่องเก้าบนเดินนายด้วยนะครับ ปลายยกแล้วครับดูว่าจะบี้อีกสักชุดหรือเปล่าโอ้ย ไมเคิลก็ทำท่าเหมือนจะคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาสร้างสีสันอีกครั้งหนึ่งครับคุณถั่วและเชิญยิ้มครับ แล้วก็ทีมกองเชียร์ทั้งหมด สร้างบรรยากาศให้สนุกสนานครับอ้าวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาดู